เป็น แนวทางที่จริงๆแล้วเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ รัฐบาลก็มากำหนดเป็น นโยบายนะครับ เรื่องของการขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งคนผู้โดยสารนะครับ ขนส่งสินค้า ซึ่ง ต่อไปเนี่ยเราคงมีการเชื่อมโยงไปยังประเทศต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น โครงการตรงนี้ครับถ้าเรามองว่าเป็นประโยชน์เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราจะมีการเชื่อมโยงจากทางภาคตอนใต้ของประเทศจีนนะครับไปสู่ผ่านจังหวัดหนองคายอุดรธานีนะครับ แล้วก็มาที่ขอนแก่นเราไป จังหวัดนครราชสีมา แล้วอนาคตเราก็จะเชื่อมต่อไปถึงแหลมฉบังนะครับ แล้วก็ไปถึงทางฝั่งตะวันออกนะครับ ไปมาบตาพุดนะครับ แล้วก็ ในระยะต่อไปก็คงจะมีไปถึงทางประเทศมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับ ซึ่งทางรถไฟความเร็วสูงที่เราพูดกันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องทั้งเรื่องการ ขนส่งนะครับคนด้วยนะครับ ขนส่งสินค้าด้วยนะครับควบคู่กันไปนะครับ ก็จะเป็นการดำเนินการควบคู่กันกับทางรถไฟ ที่เรามีอยู่เดิมนะครับ เพราะว่าในระบบรถไฟเดิมเนี่ยทางประเทศเราก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านที่รางที่เขาเรียกกันว่าราง1 เมตรเนี่ยก็ยังคงยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ก็ประโยชน์ที่เราเห็นชัดเจนก็คือเรื่องของความการเดินทางที่เร็วขึ้นนะครับ การขนส่งที่เร็วขึ้นอย่างที่เราพูดกันนะครับ หลายท่านก็มีหลายความเห็นว่า160 กิโลเมตรพอไหมต่อชั่วโมงนะครับบางท่านก็บอกในทำแล้ว200 กิโลเมตรถึง250 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องทางวิศวกรรม เรื่องการของการออกแบบที่เราจะทำซึ่งทำได้ครับ แต่ว่าให้เราได้มี ระบบรางที่เป็นมาตรฐานก่อนนะครับตรงไหนที่ผ่านชุมชน ซึ่งจะได้รับผลกระทบนะครับพี่น้องได้รับผลกระทบก็อาจจะมีการออกแบบที่เป็นสะพานข้ามหรืออะไรทำนองนี้ครับ เพื่อเจตนาคือให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกคนได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็พยายามนะครับฝ่ายที่วิศวกรรมที่ศึกษาออกแบบเนี่ยก็พยายามดูให้ได้รับผลกระทบมากน้อยที่สุดเลยครับ คือพื้นที่เนี่ยมันบางที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ที่ของการรถไฟเดิมมันมีอยู่แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบ แต่อาจจะมีผลกระทบบ้างในกรณีที่เป็นที่การรถไฟแล้วมีการก่อสร้างเข้ามา อันนี้ก็ว่าในเรื่องของการ รื้อถอนนะครับ ก็ให้ใช้รื้อถอนหรือว่า บริเวณที่อาจจะจำเป็นนะครับผมเรียกว่าอาจจะจำเป็นจะต้องมีการเวนคืนอะไรพวกนี้ ก็เราก็ดูในเรื่องของอัตราเวนคืนนะครับ ให้เป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยก็ ที่ฟังจากทางฝ่ายวิศวกรรมเนี่ยเขาบอกก็มีประมาณสองจุดนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบ ครับก็ไม่ได้รับผลกระทบ ทุกคนทุกอำเภอนะครับแต่ว่าเฉพาะบางจุดครับแต่เป้าหมายเขาคงจะศึกษาออกแบบออกมาให้มันเป็นรูปแบบที่ชัดเจนเนี่ยก็ เมื่อกี้คุยเขาบอกว่าประมาณ14 เดือนนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงการรับฟังความคิดเห็นเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรที่อยากจะให้เป็นยังไงนะครับพี่น้องประชาชนก็ทุกคนก็ช่วยกันนะครับมาระดมความคิดเห็นร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนเลยครับ